ใครที่กำลังมองหาร้านไก่ตันคุณภาพราคาถูกแนะนำร้าน Bajodshop เป็นร้านของพี่เองนะครับผมน้องๆครับและทางร้านยังมีบริการไก่ตันพร้อมเผ่าแถมยังมีกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียง 1 บาทเท่านั้นและแถมทางร้านยังมีบริการส่งเพชร map Pet Simulator ราคาถูกอีกด้วยหากใครสนใจนะครับผมนะฮะสามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมนะน้องๆโอเคผมนะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม Anime Fighter Simulator นะครับผมนะฮะซึ่งเป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับผมนะไม่ใช่เปิดใหม่เด็กคือมันเปิดมานานแล้วแต่แค่ว่ากลับมาเปิดใหม่อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งมันมีผู้พัฒนาคนใหม่นะครับผมนะฮะชื่อว่า The Boss นั่นเองนะครับผมนะฮะเป็นแอดมินใหญ่ของเกมนี้เลยนะครับผมนะฮะแต่นะครับผมนะฮะเหตุการณ์มันเกิดเมื่อคืนนะครับผมนะฮะมีโรคเรื้อนโรคร้ายนะครับผมนะฮะชื่อว่าโรคบิดนั่นเองนะครับผมนะเป็นโรคติดต่อระหว่างแอดมินจากแอดมินสู่แอดมินอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมนะฮะใครนะครับผมนะที่เป็นแอดมิน map ต่างๆเนี่ยนะครับผมนะจะโดนโรคนี้ครอบงำนะครับผมนะนั่นก็คือโรคบิดนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะซึ่งโรคนี้เนี่ยนะครับผมนะจะเป็นเฉพาะแค่เพียงแอดมินเท่านั้นนะครับผมนะฮะอาการของมันก็คือชอบเลื่อนนะครับผมนะฮะชอบเลื่อนอัปเดตเกมนะครับผมนะอะไรประมาณนี้และที่สำคัญเนี่ยนะครับผมนะเวลามันเลื่อนเนี่ยหรือว่าเวลาที่มันเกิดปัญหาเนี่ยมันมักไม่ค่อยบอกคนดูหรือว่าไม่ค่อยบอกผู้เล่นด้วยอย่างเราเว้ยคือก็ไม่เข้าใจว่าเอ้ยมึงบอกแล้วมึงจะตายเหรออะไรประมาณนี้นะฮะคือเวลาของเราเนี่ยแม่งมีค่าเว้ยแต่ว่ามันบอกให้เราแบบรออีกหน่อยหน้านะครับผมนะฮะกดไลค์ซี่กดไลค์ก่อนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวจะอัปเดตแล้วเนี่ยนะครับผมนะอีก10นาทีรอได้ไหม10นาทีของมึงเนี่ยบอกแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมนะฮะจนปัจจุบันเนี่ยคือมัน6โมงเช้าคือมึงบอกกูหน่อยดีว่ามึงจะอัปเดตเมื่อไหร่มึงเลื่อนมึงก็บอกกูมึงแบบโอ้โหเกมมึงไม่พร้อมเกมมึงไม่เสถียรมึงก็บอกกูนิดนึงไม่ใช่มาบอกว่า test ระบบแป๊บนึงอะไรประมาณนี้ชีวิตของกูมีค่านะเว้ยไม่ใช่แบบว่าโอ้เอาเวลาทั้งหมดมารอมึงแค่เกมเกมเดียวอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะและขออนุญาตนะครับผมนะรามไปถึงเกมเกมหนึ่งละกันนะครับผมนะนั่นก็คือ Blox Fruits ซึ่ง Blox Fruits เนี่ยอันนี้หนักเลยนะครับผมนะฮะคือไม่บอกกล่าวอะไรสักอย่างนะครับผมนะมีแต่ spoil อย่างเดียวมี spoil แล้วก็อะไรนะแจกโค้ดใช่ไหมฮะโอ้โห หนักเลยนะครับผมนะตัดมาที่ Anime Fighter กันต่อนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมันมีคำพูดยังไงเดี๋ยวพี่พาไปดูกันก่อนเลยนะครับโอเคฮะตอนนี้เราไปอยู่ในหน้า Discord ของเขาแล้วนะครับผมนะซึ่งเขาบอกว่าเมื่อวานนะครับผมนะฮะวันที่29ก็คือเมื่อวานนี้เขาได้ทำการส่ง spoil มานะครับผมนะฮะว่าอัปเดตของเขาเนี่ยมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมนะแล้วก็ทางด้านของการแบบส่งรูปปกนะครับผมนะฮะเขามีการบอกว่าอัปเดต tomorrow อ้าวมีการแก้ไขเฉยเลยนะครับผมนะฮะคือเมื่อวานเนี่ยมันบอกว่าอัปเดต today นะครับผมนะก็คือประมาณหลังเที่ยงคืนของเมื่อวานนะครับซึ่งมันโอ้โหพี่รอตั้งแต่ตี 1ตี 2ตี 3ตี 4ตี 5 6โมงเช้าไม่อัปเดตไว้เฮ้ยแล้วคือพี่รอตั้งนานอ่ะแล้วคือเสียเวลาในการหลับนอนคือมึงยื้อเวลากูเพื่อนะครับคือมันยังมีคำพูดบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะคือเกมมันบอกว่านี่ไงนะผมนะ delay Sunday ก็คือวันอาทิตย์เที่ยงคืนวันอาทิตย์นั่นเองนะครับผมนะเวลา 12 นาฬิกา PM ก็คือเป็นเวลาเที่ยงคืนของวันอาทิตย์แหม เลื่อนไปทั้งเป็นคืนเป็นวันเลยนะเบิร์และอาการของการที่เป็นโรคบิดเนี่ยนะครับผมนะฮะพี่จะบอกให้ว่ามันไม่ค่อยชอบบอกคนดูหรือว่าไม่ค่อยชอบบอกผู้เล่นไว้ว่าเลื่อนทำไมเข้าได้อีกเมื่อไหร่เล่นได้อีกตอนไหนเป็นอะไรอัปเดตตรงไหนแก้ไขตรงไหน test อยู่หรือเปล่าคือมึงไม่บอกอ่ะแล้วคือแบบกูต้องนั่งโหลอ่ะครับคุณผู้ชมฮะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยผมนะว่าเป็นคลิปแนวแบบแนวบ่นๆหน่อยนะครับผมนะถ้าใครชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะใครที่ไม่ชอบก็ปิดคลิปวิดีโอนี้หนีไปได้เลยนะครับผมนะฮะและเขายังบอกต่อนะครับผมนะว่าเขาจะชดเชยอะไรบ้างหนึ่งแหละก็คือทางด้านของการคูณ5 drop นะครับผมนะแล้วก็ทางด้านของ event summer เนี่ยยังอยู่แล้วก็มีตู้โคลนให้ด้วยนะครับผมนะรวมถึงทางด้านของการแจกโค้ดก็มีนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูกันว่าการชดเชยนั้นมันจะช่วยบรรเทาเราได้หรือเปล่านะครับผมนะฮะคุณผู้ชมลองดูตรงนี้นะผมนะนี่คือผู้เล่นที่ on พร้อมกันทั้งหมดนะครับผมนะล่าสุดเหลือแค่ 77,000 แล้วนะครับผมนะฮะจากเมื่อก่อน on เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับผมนะฮะแต่ณปัจจุบันเหลือแค่ 77,000นะครับผมนะใช่ครับผมนะมีการหมดศรัทธาเกิดขึ้นนั่นเองนะครับผมนะฮะก็มึงไปหลอกผู้เล่นน่ะนะครับผมนะบอกว่าจะอัปเดตวันนี้วันนี้คืนนี้แต่มันเลื่อนไงนะครับผมนะก็ทำให้ผู้เล่นนั้นแบบมันท้ออ่ะมึงอัปเดตเมื่อไหร่ค่อยมาบอกกูละกันนะครับผมนะฮะโอเคผมนะในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะฮะสำหรับโรคติดต่อใหม่นะครับผมนะฮะจากแอดมินสู่แอดมินนั่นก็คือโรคบิดนั่นเองนะครับผมนะฮะเกิดปัญหาอะไรไม่ค่อยชอบบอกหรอกนะครับผมนะ spoil เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับผมนะฮะโอเคไม่เป็นไรนะครับผมนะฮะผ่านพ้นไปละกันนะครับผมนะอะไรที่มันไม่ดีก็อย่าไปเก็บไปจดไปจำนะครับผมนะเก็บไปจดไปจำที่สิ่งดีๆเท่านั้นก็แล้วกันก็พอนะครับผู้ชมฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.